ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันก็จะมานำเสนอเรื่องการบำรุงรักษา Windows เจ็ด นะคะ ค่ะ การบำรุงรักษา Windows เจ็ด นะคะ จะทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นค่ะ เริ่มจากการเพิ่มความเร็วในการเปิดปิดตัวเครื่องก่อนเลยนะคะ มาที่ปุ่ม Start ค่ะ พิมพ์เข้าไปเลย C slash Windows slash Surface แล้วก็ทำแล้วก็กด Enter เลยค่ะ ค่ะ บางคนจะไม่ค่อยได้ใช้งานในส่วนนี้นะคะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ แต่ในที่นี้ได้ทำการลบไปหมดแล้วค่ะ ก็จะมาสาธิตให้ดูนะคะ ถ้าจะลบให้กด ให้กด Ctrl A Shift Delete ได้เลยค่ะ เมื่อทำการลบแล้ว ไฟล์จะไม่ค้างอยู่ในถังขยะนะคะ หรือ Recycle ค่ะ เมื่อลบเรียบร้อยแล้วก็จะปิดหน้าต่างนี้ไปเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาดูส่วนของการเพิ่มความเร็วในตัวเครื่องต่อเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ มาที่ปุ่ม Start พิมพ์คำว่า Regedit นะคะ กด Enter เลยค่ะ หน้าตาจะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ บางคนก็จะไม่ค่อยได้ใช้งานส่วนนี้นะคะ อันนี้มีหลายขั้นตอน เปิดให้เลือก เปิดปิดให้เหลือแค่ ในส่วนของที่เราจะมาดูในหัวข้อ H key นะคะ เราจะมาดูในส่วนของหัวข้อ H key หลังจากนั้นก็มาที่ Local Machine Local Machine นะคะ แล้วก็จะมาที่ System นะคะ พอเลือก System เสร็จแล้วก็ มาที่ Current Control Z Current Control Set นะคะจะเป็นสองอัน ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ไปที่ Control เลื่อนลงมานะคะ เลือกไปที่ Session Manager นะคะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อมาให้เลือก Memory Management นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ก็เลือก Process Parameter นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ ต่อมาให้ ดูทางขวามือนะคะก็จะมี คำศัพท์ที่ชื่อว่า enable perfect enable perfect นะคะ ตัวนี้นะคะเราจะคลิกเข้าไปเลย ให้เรากดเลขสามนะคะ ใส่เลขสามเข้าไปเลยแล้วกดโอเค ปิดหน้าต่างเลยค่ะ ต่อมาจะมาดูที่ จะมาดูไฟล์ขยะใน Windows เจ็ด นะคะ จะมีไฟล์ขยะ สะสมอยู่มากก็จะส่งผลเสียในด้านการทำงานของเรานะคะทำให้เกิดความล่าช้ามากค่ะ ก็มาดูนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ มาที่ปุ่ม Start พิมพ์เปอร์เซ็นต์เข้าไปค่ะ T E M P เปอร์เซ็นต์ กด Enter เข้าไปค่ะ ก็จะปรากฏ หน้าต่างแบบนี้นะคะ เป็นไฟล์ขยะที่ไม่ได้ใช้งาน ก็จะทำให้ ก็จะทำการลบออกนะคะ เพื่อที่จะให้ ตัวเครื่องของเรา ไม่ช้าเหมือนเดิมนะคะ ก็ทำการ delete ลบออกไปเลยนะคะ กด yes ค่ะ รอสักครู่นะคะ มาทำกำลังทำการลบ เพราะไฟล์มันเยอะมาก มาทำการลบนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเครื่องของเราช้าเหมือนเดิมนะคะ ค่ะเมื่อทำการลบออกแล้วนะคะ ให้ปิดออกไปเลยค่ะ ปิดหน้าต่างออกไปแล้วนะคะ ต่อมาก็จะมาดู การค้นหาโลกทางอินเทอร์เน็ตนะคะ มาที่ปุ่ม Start เหมือนเดิมเลยค่ะ กดไปที่ Control Panel นะคะ ไปที่ Network and Internet นะคะ Network and Internet ค่ะดิฉันก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะดิฉันนางสาว Waranya Phanthong นะคะ รหัส ห้าเจ็ดศูนย์สองสามสี่เก้าแปดศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ รหัสกลุ่ม ห้าเจ็ดศูนย์สองสามสี่เก้าแปดศูนย์หนึ่ง ค่ะ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ